สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมโปเกมอนนะครับ ใครที่เคยเล่นเนี่ยก็ คงจะคุ้นเคยกับเกมนี้เป็นอย่างดีนะครับ ผมเลือกอาภาค Fire Red มาเล่นแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวก็ชอบเกมนี้มากนะครับ ก็เมื่อเราเปิดเกมมาเนี่ยก็จะนะครับให้ เลือก ว่าเราจะเล่นเป็นเพศไหนนะครับ ระหว่างเพศชายกับเพศหญิงนะครับ ผมขอเลือกเพศชายแล้วกันนะนะครับตั้งชื่อตัวเองเลยแมนนะครับ แล้วก็จะให้ตั้งชื่อคู่แข่งนะครับ ว่าจะให้ชื่ออะไรนะครับ ผมก็เลือกกรีนแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่โหมดของ การดำเนินเรื่องละนะครับ ผมขอไปเก็บ ของในคอมก่อนนะครับ ในคอมเนี่ยก็จะมีที่เพิ่มพลังโปเกมอนนะครับ เพิ่ม เอช พี ขวดหนึ่งนะครับ เก็บเสร็จก็เดี๋ยวจะ ออกนอกตัวบ้านนะครับ ทีนี้ผมก็ตั้งโหมดก่อนว่าให้คำพูดเนี่ยมันพูดเร็วขึ้นหน่อย แล้วก็ ปรับแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เมื่อเราออกมาจากบ้านแล้วนะครับ เราก็ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ จะมี ดงหญ้าอยู่นะครับ เมื่อก่อนที่เราจะถึงดงหญ้าเนี่ยก็จะมีดรออคิดนะครับ มาทักทายเราก่อนนะครับ พูดคุยอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แล้วก็ชวนเราไปที่ ศูนย์วิจัยของเขานะครับ เพื่อให้เราเลือกโปเกมอนนะครับ ซึ่งจะมีโปเกมอนอยู่สามตัวนะครับ เราก็เดินตามเข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะมี คู่แข่งเราอยู่ด้วยนะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่ากรีนนะครับ เขาจะเขาก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกโปเกมอนอะไรเนี่ยครับ เป็นการเป็นเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อพูดเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกโปเกมอนนะครับ มีทั้งหมดอยู่สามตัวก็คือมีซิกาเมะ มีฟูชิกิดาเนะซึ่งเป็นแบบน้ำกับหญ้านะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นฮิโตะคังเงะแล้วกันนะครับ เพราะว่าเลือกเล่นภาค Fire Red แล้วเนี่ย ขอเลือกตัวหลักเป็นฮิโตะคังเงะแล้วกัน แล้วถ้าเราเลือก ธาตุไหนเนี่ย คู่แข่งเราเนี่ยก็จะเลือกธาตุที่อยู่ตรงกันข้ามนะครับ อย่างผมเลือก ฮิโตะคังเงะคู่แข่งก็จะเลือกเซนิกาเมะมานะครับ พอเลือกเสร็จเนี่ย นะครับ คู่แข่งเนี่ยก็จะท้าเราสู้ ก็เหมือนกับเป็นการ train ว่าเราจะใช้โปเกมอนในการต่อสู้ยังไงนะครับ ก็ง่ายๆก็คือว่าเราทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ เอช พี ของฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเลยท่าต่อสู้นะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยท่าต่อสู้ก็ จะเป็นท่ากากๆหน่อยนะครับ อย่างฮิโตะคังเงะก็จะเป็นท่าข่วนนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ แล้วหลังจากที่เราต่อสู้จนชนะเนี่ยก็จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับ ค่าประสบการณ์เพิ่ม เมื่อไอ้ขีดฟ้าที่อยู่ข้างล่าง เอช พี เนี่ยมันถึงขอบนะครับ เลเวลเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ต่อสู้เสร็จเนี่ยเราก็นะครับออกจากศูนย์วิจัยแล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะผ่านฝูงดงหญ้านะครับ ซึ่งก็จะมีโปเกมอนเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับ เมื่อเราเดินเหยียบเข้าไปในนั้นแล้วเนี่ย ก็จะเกิดการสุ่มว่าเราจะได้เจอโปเกมอนตัวไหนนะครับ อย่างตอนนี้นะครับก็เจอป๊อปโปะอยู่นะครับ เป็นโปเกมอนนกเนี่ย เลเวลห้าเลยนะครับ แล้วก็สู้เหมือนที่อยู่ในศูนย์วิจัยนะครับบางทีเนี่ยเมื่อเลเวลโปเกมอนเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะได้ท่าต่อสู้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ บางทีนะครับตัวละครที่อยู่ตามบ้านนะครับหรือตามถนนเนี่ยก็จะมีไอเทมนะครับเก็บไว้อยู่นะครับ ถ้าเราพูดคุยเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมนั้นมาด้วยนะครับ ก็พยายามลองคุยลองถามดูนะครับเมื่อเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอกับโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ก็ให้เราเข้าไปเพิ่ม เอช พี ของเราก่อนนะครับ ก็คือรักษาโปเกมอนนั่นเองนะครับ หลังจากที่รักษาโปเกมอนแล้วเนี่ย เราก็ออกมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปทางด้านขวาของโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ จะเจอร้านค้านะครับ ซึ่ง ดอกเตอร์ออคิดเนี่ยเขาฝากให้เรามาเอาของที่นี่นะครับเมื่อเราได้ของแล้วนะครับ ก็ให้กลับไปที่ศูนย์วิจัยนะครับ เพื่อเอาของที่เรารับมาเนี่ยไปให้ดอกเตอร์ออคิดนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเลเวลโปเกมอนของเราได้นะครับ เมื่อถึงศูนย์วิจัยเนี่ยเราก็จะเอาของนะครับไปให้ดร.ออคิดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยดร.ออคิดเนี่ยก็จะมอบสมุดโปเกมอนนะครับให้กับเราพร้อมกับคู่แข่งนะครับ แล้วก็ยังให้โปเกบอลเราอีกห้าลูกด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับคู่แข่งเนี่ยก็จะให้เราไปเอาแผนที่นะครับที่อยู่ที่พี่สาวของเขานะครับที่บ้านของเขา